แต่แหลมปูแต่โดน500,000ไหน
ยังไม่มีรถกันเลย
ไอ้แม่บอกไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ขนาดพวกมึงฟาร์มเนี่ย
ไอ้แม่บอกไอ้แม่
เหี้ยเลย
แม่คนปุ่ม
เฮ้ยมึงลงแล้วมึงไม่เห็นเหรอ
ไอ้ควายแล้วมึงปั๊มเพลงในรถกันเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยข้าพยักข้าพยัก อ้าว
ไม่มึงจะไปปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรวะมึงโชว์โง่เหรอ
ไหนวะ
ถ้าเขาเข้ามา
อันนี้ไม่ชุบให้หน่อยเหรอครับ
เดี๋ยวครับ
อันนี้ไม่ชุบให้หน่อยเหรอ ย้อยย้อยมา
อันนี้เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้เมื่อกี้ครับ
ชุบเลยชุบให้เขาชุบให้เขา หยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดก่อน
หยุดก่อนครับหยุดก่อน
หยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อน
ไม่ใช่วิชาชน แต่เราอะชนเขาก็เลยชุบให้ ต่อเลยครับ
เพื่อนหน่อยห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์ รถพี่สบูบางปะ
ไอโอนไอโอน จะพูดทำไมเนี่ย
เนี้ย
เอ้ยพี่จ่อยมาคุมนะพี่จ่อย
ลงรถพี่โอนครับลงรถพี่โอน
มึงบอกแค่มึงเองหรือเปล่าไอ้ฟาร์ม
อะไรวะ
5P รวม
รวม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 พี่อ้นรวมพี่อ้น
รวมรวม
พูดได้แต่พูดได้แต่พูดบอกแกมึงอะ
แฮมอะไรแฮมอะไร
โทษทีครับพี่อ้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหลมปูแต่โดน500,000ไอ้เหี้ย
เลยฝากบอกน้องๆขนาดพวกมึงฟาร์มเนี่ยพวกมึงฟาร์มยังไม่มีเหี้ยเลย
ชุบไหมครับ อย่างนี้ชุบไหมอย่างนี้ชุบให้ไหม
มึงชนเพื่อนกูตายมึงชุบบ้างดิ
ไม่เอาใจเย็นน้องๆใจเย็นนะ
ไปปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรวะ โชว์โง่เหรอ
ชุบให้ไหมครับอย่างเงี้ยชุบให้ไหม
ชุบก่อนเปล่าชุบก่อนเปล่า
ไอ้แล้วมึงปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ชุบให้หน่อยไหมครับ
มึงปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรแกมึงอ่ะ
ชุบให้ก่อนไหมครับ
โอ้โหรีบหน่อย
โอ้โห
มึงใช้บัฟเหรอเฮ้ย
กระจอกชิบหายเลยแก๊งหมอเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ธรรมดาต้องเข้าใจอ่ะเรามันเป็นคนดีเกินไป
อยากเล่นสนุกสนุกครับ ไม่หนุกเลยอ่ะ
ไม่ตะกี้ใครพูดเรื่องบัฟใครพูดเรื่องใช้บัฟใคร
ไม่เอาไม่พูดครับไม่พูดครับมันคนละเรื่องครับ
ไม่เอาพี่
ช่างมันไอ้เหี้ยเด็กน้อย
เรื่องไร้สาระ
ผมไม่ติดนะ
ก็ไม่ต้องพูดดิไอ้สัตว์เรื่องไร้สาระเรื่องไร้สาระ
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดโอเค
มาลงมาเซตลงมาเซต
ลงมาเซตเลยลงมาเซตเลย
เล่นเลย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 
ทำไม
มีครับมีมาอันนี้มานี่นี่
เอ้ยต้องอย่างงี้ดิ
ไอ้สัตว์รถกูพังต้องลงไหม
ขอเพลงขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
รอใคร
ต้องงี้ดิ
ไปเลย
ทำเป็นรู้ดีพวกมึงอะตาดีจังเลยนะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่งครับ
อ่ะไปที่นี่เนี่ยตรงจุดนาบีอ่ะ
เซต
อันนี้คือล่าสุดอะ KS วะไม่ใช่ตำรวจ
KS ดิอูรุตอะไรเงี้ย
แต่เราก็ชนไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะเออ
เราอันนี้ไงเดี๋ยวเรา
พี่ฝั่งเราตายหนึ่ง
เดี๋ยวเราอันนี้
รอกรุ๊ปรอกรุ๊ป
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราแตกแยกอีกอ่ะเมื่อกี้แยกฟีบี้ฟรีเลยรอบแรกอ่ะ
ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวชุบทำไม
หยุดบัมก่อนหยุดบัมก่อนหยุดบัมก่อน
ไปชนเขา
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนว่าสั้น
ทำไมพี่ชาชนเขาไม่ใช่ประชาชน
อ๋อเขาผาดเหรอ
เขาชนขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคมา
ส่งจริงเข้าไปเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นับเริ่มเกม
พยักกรุ๊ปหน่อยห้าพยักกรุ๊ปหน่อย
เราพยายามไปอยู่ใกล้เพื่อนที่สุดอะเพราะว่าเมื่อกี้เราจะได้ไม่เป็นตัวหลุดเวลารถพัง
บล็อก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 
เฮ้ยทำหน่อย
ไปอีมูคนเฮานี่
เฮโลนะนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮ้ยบินเป็นอะไรเลย
สวยเลยพี่
อันนี้รถยี่ห้ออะไรนะพี่อ้น
ทั้งปีได้แค่นี้เหรอวะไอสัตว์
ได้แค่นี้เลยค่ะ
เขารู้
ก็ได้แค่นี้จริง
แล้วอยากจะแบบอยากจะโชว์หล่อนะ
ไม่อยากจะแบบ
มึงเงียบปากไปเหม็นขี้ฟันว่ะไอ้เหี้ย
เหม็นคนเอ๋อไอ้เหี้ยเหม็นคนเอ๋อ
ขี้ฟันว่ะพวกมึงอะไอ้เหี้ยขี้
อะไร แล้วเหี้ย
ขี้ขี้ขี้
เฮ้ยคน
โคตรขี้
พี่
เสียรถเสีย
มึงไม่มี
มาปุ๊บมาปุ๊บตรงนี้
มา
เหี้ยอะไรเลย
ห้าพยัคฆ์มากรุ๊ปตรงนี้ห้าพยัคฆ์มากรุ๊ปตรงฟีบี้ได้ยินไหมเนี่ย มากรุ๊ปห้าพยัคฆ์มากรุ๊ปตรงฟีบี้
ยังมีรถควายอยู่เลย
ได้ยินไหมเนี่ย
มาปุ๊บมาปุ๊บก่อนมาปุ๊บตรงนี้ก่อน
ได้ยินไหมได้ยินไหมห้าพยัคฆ์กรุ๊ปฝั่งนี้กรุ๊ปฝั่งนี้
ขยะหรือเปล่าฮะไอ้เหี้ย
อะไรมึงเป็นอะไรเสียงงงจัดเลยโคตรเด็กเลย
เออมึงบ่นเหี้ยอะไรมึงหุบปากไปแปสัตว์
ปูนเหรอจะแหลมปูนโดน500,000ไอ้เหี้ยจะแหลมปูนแต่โดน500,000ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่บอกไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ขนาดพวกมึงฟาร์มเนี่ย
ไอ้แม่บอกไอ้แม่
เหี้ยเลย
คนปุ่ม
เฮ้ยมึงลงแล้วมึงไม่เห็นเหรอ
ไอ้ควายแล้วมึงปั๊มเพลงในรถมันเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์อ้าว
พี่จะรีบลงไหมมึงชนเพื่อนตายมึงชุบบ้างดิ
ไม่มึงจะไปปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรวะมึงโชว์โง่เหรอ ไอ้ควายโชว์โง่เหรอ
ไอ้เหี้ยชนกูตายสัตว์
ไอ้เหี้ยโง่มึงจะปั๊มเพลงในรถทำเหี้ยอะไรแกมึงอะ
ตกมาตายเขาไม่ได้ปั๊มเพลงรถครับเขาตกลงมาตาย
คือมึงปั๊มเพลงในรถมันเลยตกรถครับไอ้ควายมึงรู้เหี้ยอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไอ้ควายกูกดเปิดลงรถครับไอ้ควายรถกูพังมึงไม่เห็นเหรอสัตว์
ลงนะ
พี่ชาบูมีเพนอีกไหมหนูเอาแบ่งให้ฮอยอไปแล้วอะ
รถมาเดี๋ยวให้
ธรรมดาต้องเข้าใจอ่ะเรามันเป็นคนดีเกินไป
ไอ้เหี้ยไม่ติด
ไม่ตะกี้ใครพูดเรื่องบั๊กใครพูดเรื่องใช้บั๊กใคร
ไม่เอาไม่พูดครับไม่พูดครับมันคนละเรื่องครับ
เดี๋ยว
พี่ชาบูครับขึ้นมา
ผมไม่ติดนะ
ก็ไม่ต้องพูดสิสัตว์ไม่สาระ
รถมันพังไงมันต้องเลยต้องลงรถพวกโง่มันไม่รู้ไงมันเลยพูดแบบนั้นน่ะ
มาลงมาเซตลงมาเซต
ลงมาเซตเลยลงมาเซตเลย
ขอ AED เพิ่มหน่อยก็ได้
มา
ไอ้เหี้ยดีแต่ปากโง่ไอ้ควาย
เฮ้ยต้องอย่างนี้ดิ
ไอ้สัตว์รถกูพังกูก็ต้องลงไหม
ขอเพลงขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
เพื่อนแจก
รอใคร
ต้องงี้ดิ
ไปเลย
ทำเป็นรู้ดีพวกมึงอะตาดีจังเลยนะ
ใครมีเพลงให้พี่โอนไหมเอาเพลงให้พี่โอนหน่อย
ไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่ง
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
ไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่งครับ
มามานี่มานี่มานี่
เก่งชิบหาย
อ้าวเชื่อแล้ว
ฟีบี้
เฮียแกงเลื้อนนี่
เลือนชิบหายเลยคือรถกูพังไงกูก็ต้องลงไง
เลื้อนจริงเลื้อนเลื้อน
เฮียชิบหายเลยสัตว์
เลื้อน
ต้องบอกว่าฟี
ชนมันตายเรายังชุบมันเลยอ่ะ
ปั๊มตรงไหนก่อนกูถามหน่อยกูปั๊มตรงไหนกูยังไม่ได้กดปั๊มเลย
ครับเย็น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 
ฟัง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 
ฟังกูพอครับ
คือเมื่อกี้
พอพอพอ
คือเมื่อกี้พี่กดลงรถแต่ว่ารถล็อก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับ
ยังไง
ไม่ต้องพูดแล้ว
แล้วพี่กด F แล้วก็
เอาอีกที่อันนี้กูบอกให้พอ
ไฟกัน
โฟกัสครับ
เล่นเล่นให้เหมือนคนโตแล้วเล่นอ่ะเราอ่ะ
เออนั่นแหละ
เราอย่าทะเลาะต่อหน้ามันมันได้ใจมันได้ใจมันได้ใจอย่าทะเลาะต่อหน้ามัน
เสียอะไรอ่ะ
รถไฟซ่อมไม่ได้นะ
น่ามีคนซ่อมน่ะมันต้องลง ไปดิ
รถใคร
ไม่หมายถึงเราก็เราซ่อมรถรอดิ
มาพี่เล็ก
ซ่อมรถ
ค่อยๆซ่อม
ซ่อมหมด
ค่อยๆซ่อม
ไม่ซ่อมหมดเขาถมเข้ามา
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่โน่นรถพี่โอนซ่อมไม่ได้นะดูเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าน่ะ
ไม่ได้ก็ปล่อยมันงั้นแหละ
มีรถธันวานะครับ มันหลุดมาแต่รถขับมา
ผมขออนุญาตเฝ้า
ที่มันล็อกไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
เอาแล้วท่านมาอยู่ไหนอะ
ไม่เขา
ก็โดนจับ
เราก็ไม่ต้องไปร้อนตามเขา
ชิบหาย
สบาย
สบายสบาย
ถูก
เล่นอย่างสนุกสนุกอย่างที่
ไอ้เหี้ยโคตรเลือนไม่คิดว่าจะเลือนขนาดนี้อะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
พอแล้วพอแล้ว
พูดพี่ถุย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราพอแล้วเราไม่ต้องพูด
พี่เลี้ยงขึ้นรถหน่อย
พอพอ
อยากเล่นแบบสนุกสนุกแบบที่เขาขอก็ให้เขาหน่อย
มันจะบ่ถึงซีไฟสิตีบ่สู
เอ้ยซ่อมเลยซ่อมรถเลยใครยังไม่ซ่อมซ่อมเลย
รถพี่ซ่อมไม่ได้น่ะ
โอ้ยอยาก
มันต้องชน
อยากเออแล้ว
รถผมพร้อมหนีเพราะล็อกไม่ได้
จะได้จบจบสักที
บัมรถไปบัมเลย
เฮียเฮียเฮียอย่าเพิ่งเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรถพี่โอนมันยังพังอยู่ไม่เห็นหรอ
รถเท่าเสียเปรียบนะเฮีย
ไอ้มันก็ต้องลง
เราบัมไปยังไงเราก็ไม่สู้เขาไม่ไหว
ก็ต้องลงมาอยู่ดี
ปั๊มไปยังไงเราก็แตกไฟฮอย
ใช่
ปั๊มดีกว่า
เราอุ้มไม่ได้อยู่ดี
ไม่ลงก็ไม่ต้องลงอ่ะอยู่จนกว่าเมืองจะรีนั่นแหละที่ผ่าน
ก็ปล่อยไปอยากนั่งในรถก็ปล่อยแม่งนั่งไป ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่น แค่นั้น
ไม่ครับเรามาเซตข้างล่างเรา
ซ่อมรถขับกลับ
ไปบนเราแล้วเขาตีนะ
เออเฮาเซตขึ้นไปเซตทั้งเทิงบ่ล็อกรถขึ้นไป
แล้วรถพี่อ้นอยู่ตรงกลางตรงนู้นอ่ะ
มันก็มาบัมรถเล่นอีกค่ะดู
เราขับ
ไอ้กี้ปลดรถไป
ไม่ได้เดี๋ยวมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยืมรถนะเดี๋ยวเขาชน
ไปเอารถขึ้นไป
เฮียเฮีย
ไม่มาหรอก
ป้า
ไปหน่อยไปหน่อย
มีใครมีรถว่างไหมครับหนึ่งคัน
มีเสือน้อยมาแล้ว
โอเค
อ่ะแล้วรถพี่อ้นอ่ะ
ใครก็ได้ชนรถไฟให้หน่อย บอกหลายรอบแล้วอ่ะ
อ่ะพี่อ้นไปไหนแล้ววะ
ไม่
เฮ้ย
โกมูรีบเอารถไปดิโกมูรีบขับออกจริงๆ
ช่างมัน
จริง ๆ ถ้ามันติดแค่นิดเดียวเราขับออกได้นะ
ไปดิ
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกกันเลย
ไอ้โง่เอ้ย
ลองแล้ว
โอ้โหโชว์โง่
โง่
เอาแล้วมันไม่มีรถสองคน
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม
มันแล้วเอ้ยไปเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันไม่มีรถสองคนเองที่เรา
ระวังตกเขาเด้อ
ไปไปไปเข้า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 
เราโถม
ไปไปไป
เรากรุ๊ปแล้วเราโถมลงมา
อุ้ยเขาลงแล้วน่ะเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ไปไป
ตัดให้ได้ดิตัดให้ได้ดิ
คนน้ำคุยเลยไอ้สัตว์
อ้าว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 ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ย
ใจเย็นดิ
ไม่เมื่อกี้ถอยรถชนไง
ใจเย็นดิ
ถอยรถชนไง
ขวางทางรถทำไมอ่ะ
ไม่ขวาง
ถอยชนทำไมอ่ะ
ไม่มีใครขวางไม่มีใคร
ดีเคใจเย็น
พอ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  reset ได้
แล้ว
ใจเย็น
หน่อยได้ไหม
เราหลุดเมื่อกี้เราหลุด
เมมหน่อย
เมื่อกี้เราผิดเอาใหม่
เขาเนิน
ก็ยอมรับ
ผิดก็ช่าง
ใช่ผิดก็เขาผิดแล้วก็หยุดพูดพอได้แล้ว
เขาเนินนะ
จบไม่ต้องไปว่า
เขาเนินนะ
ก็คือจบ
พี่ชาบูไม่มีนะ
ไปขอโทษ
ดีเคไปขอโทษเขา
ไม่ไม่ไม่
ไม่
โดน
ไม่ดีเค
ขอโทษพี่ดีเคไปขอโทษ
ฟังก่อน reset อารมณ์
ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษดีเคมึง reset อารมณ์มึงก่อน
ไอ้เหี้ยลมนี่คือเกมไอ้เหี้ยเล่นเกม
มึง reset อารมณ์ก่อน
อย่า ให้เกมเล่นเราอย่าให้เกมเล่นเรา
ใจเย็นใจเย็น
ทำผิดก็ขอโทษ
ถูก
ใช่
รอก่อนรอก่อน
เราไม่ใช่เด็กน้อยเว้ย
ใช่เราเดินไปขอโทษเขาจะรับไม่รับก็เรื่องของเขา
ไม่ไม่ไม่
มันแค่เกมเลยอย่าไปคิดมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเล่น
ไปดีเคเราเป็นผู้ใหญ่พอ
ไม่พี่
ไม่ไม่ไม่ reset อารมณ์ปล่อยก่อน
ไม่
ไม่ดีเคเดินไปขอโทษเดินไปขอโทษ
ไปเดี๋ยวขอโทษไปกูขอโทษแล้วก็คือจบแล้วไป
มึงไม่ต้องพูดมึงมีคน
โอเค จบแล้ว
ปะปะปะ
ไปไป
คุมสติคุมอารมณ์ตัวเองกันหน่อยนะทุกคน
กลับไปรถกลับไปรถกลับไปรถ
ใจเย็น
กลับ
กลับไปรถครับกลับไปรถกลับไปรถกลับไปรถ
เรา
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยวร้อยพี่โอ๊ตซ่อมยังรอเอ้ยเขาลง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 มาดิกลับมากลับมา
เขาลงเขาลงเขาลงนะ
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม
เขาเนินนะครับ
มันต้องสน
เขาเนินนะ
ไม่ขวานี่ไงเห็นขวาเราไหม
วิ่งขวาเลย
4 นาทีจะอุ้มไม่ได้แล้วนะอีก4
ขวาต้องเร็วกว่านี้นะ
มันอุ้มไม่ได้อยู่แล้วมันอุ้มไม่ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร
5 นาที
สนุกสนุกไม่เป็นไร
พี่ถ้าจะไปอะขวาต้องไปเลยนะ
ไปเลยมาขวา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 
ไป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 
กระจายเสียงด้วยนะ
วนขวาวนขวาไปวนขวาไปอย่าเดิน อย่าเดิน
ไปขวาไปขวา
มาขวา
อยู่บนเลย
หยุดหยุด
ไม่ต้องลงหยุด
พอพอพอข้างหน้าพอ
หยุดหยุด
อย่าลงอย่าลงไป
หยุดหยุด
ยืนดูอย่างนี้แหละไม่ใช่ถ้าไม่ตีก็ยืนดูอย่างนี้แหละ
คือขวาสุดตรงรถเขามันจะเป็นเนินลงไปถ้าเกิดเราดันเขาไปหาซ้ายอ่ะเราดันเขาไปหาซ้ายอ่ะเราจะได้เนิน
ไม่พี่เขาวนอยู่แล้วยังไงพี่เขาก็วน
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
เอาเลยนะ
อย่าทะเลาะกันครับ
รอคำสั่งอยู่นะ
พี่พร้อมสั่ง
มาขวาเลยขวาเลยขวา
ไม่มีใคร
ขวาไปขวาไปเดินขวาไป
ไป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 
ไอ้นิ้วไอ้นิ้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยหมาย
เปิดเลยเปิดเลยเปิด
ไม้เปิดไม้ไม้
เข้าเลยเข้าเข้าเข้า
ไป
วนหลังปากวนปากวน
เฮ้ยดูเพื่อนด้วย
ควายโง่ตายไปมึงอะ
โง่ควาย
ตอนจบพวกมึงคิดคำพูดไว้ดีๆได้สัตว์
เออสัตว์ไม่ใช่แบบมาร้องไอ้เหี้ยเลยมาขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับอย่างเงี้ยไอ้ควาย
เคเพื่อนตายเยอะ
นี่เหรอวะตายแล้วก็ติดใจมีเรื่องหรือเปล่า
เก็บตัวชุบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
มาแล้วมาแล้ว
นาบีนาบี
ไม่เป็นไรเขาก็ชุบ
เฮ้ยคนว่างอ่ะดันมาคนว่าง
นาบีนาบีมันปังนาบี
อะไรอะปล่อยเลย
โซหน่อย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 
ไอ้ทูแมนเอาคนชุบทูแมน
โซหน่อยเอส
ต้องถึงมือลุง
ไปป่านเพื่อน
มียิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นสปาดเพื่อนโอ๊ยตาย
ไหนวะไอ้เหี้ย
แลนแลนออกแลนออกเฮ้ยเรียกเรียกอุ้มเรียกอุ้มเรียกอุ้ม
ปาก
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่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 เหี้ยเหี้ยเอ้าเหี้ย
มีดีแค่ปากไอ้เหี้ย
นี่นี่มันนอนตายอยู่ข้างหลังนี่มันนอนโง่อยู่ข้างหลังนี่พวกโง่เหี้ยเนี่ย
ไหนดูดิดูดิดูดิดูสมหน้า
ไอ้ลำไอ้ลำไอ้ลำคุณเสนอลำ
ไอ้เหี้ยสอนเกี่ยวข้าวให้ไหม
ไปปล้นพร้อมกันไหมไปปล้นพร้อมกันไหมทุกคนอยู่ตำรวจไม่เห็นจับไม่ได้
ไอ้เหี้ยหัวม่วงมันไปไหนวะแป๊บนึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไหนมันพูดนะ
เอ้ยหยุด
พร้อมกันเหรอ
หยุดบัฟหยุดบัฟหยุดบัฟ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
เงียบก่อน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 
ดิอุ้มดิอุ้มมานี่มามานี่มาในมองบอกบน
เป็นนี่มันเป็นนี่มัน
ไปนี่มา
ไปเราที่นี่มาเลยนะ ตรงแลนเลยนะ ตรงแลนเลยนะ
ว่าจะไม่
ไอ้ชี้ได้แต่ปากด้วยว่ะ
ไม่แต่ไอ้ย้อยมันขึ้นรถไม่ได้
นะเดี๋ยวขึ้นรถได้ปะ
ไม่ได้
ย้อยปล่อยเลย
ไอ้ย้อยตมเลยย้อยตมเลย
เดี๋ยวผมตอมอเลยเดี๋ยวผมตอมอเลยเดี๋ยวมา
ปล้นดีกว่าไปบนเลยบนเลย
อย่าเพิ่งปล้นนะรอพร้อมกันนะ
เราฉีกไปปล้นก่อนเลยพี่เดี๋ยวเคสจะได้มันฉีกไปหาคนอื่นไง
ไม่เขาจะไปที่เดียวกันหมดเลยไอ้เฮียไปศึกษากฎใหม่นะไอ้เฮียวันนั้นน่ะ ไม่เข้าฟังสภาไงไอ้เฮียโชว์โง่เขาบอกแล้วว่าอย่ายืนบังหน้ารถไอ้ควายนี่โชว์โง่ไปทีไอ้เฮียไม่มี
ใจเย็นนะพี่ศพมันไม่ได้ยินใจเย็น
ก็เขาไม่ได้ยินอยู่แล้วโถพูดไปเถอะ
นะเราค่อยพูดตอนเขาตื่นดีกว่าพี่
ไม่บัฟศพนะ
ถูกไม่บัฟครับ
เฮียไปดูกฎสภาใหม่ด้วยนะไอ้สัตว์ คุยกันมั่งอ่ะในแก๊งไงเฮียไม่ใช่ฟาร์มอย่างเดียว
อะไรอ่ะก็รถมันพังอ่ะ
เชี่ยรถหาย
รถหายว่ะ
ไปนิมาน ตามบูรุสไปนิมาน
ดักแชทว่าไงอ่ะสาม
ไปนิมานไปนิมานไปนิมาน
ไปนิมานครับ ไปนิมานนิมานเลยนิมานเลย
มึงรู้จักว่าโดมมาเป็นลำอ่ะเมื่อกี้ไอ้เฮียสะกิดนิดมาเป็นลำเลย อย่างชอบอ่ะควบคุมสติตัวเองไม่ได้
พอแล้วพี่พอแล้วพี่
อันนี้กูพูดให้มึงฟังแล้วนี่
ไม่เป็นไรพี่พอแล้วผมฟังได้ยินละ อ่ะครับ ตามหม่องมา
ตามมองไหนวะ
แล้วหม่องอยู่ไหนอะ
ตรงนี้เข้าไปเลยเหรออยู่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้งใจเย็นใจเย็นเนี่ยมาปล่อยตรงเนี้ย
แล้วใครมีมีดมาปล้นนะศพเนี้ยศพมีหมวกเนี่ย
ใส่หน้ากากด้วยนะ
ใส่หน้ากากตอนปล้นด้วยเด้อ
ลืมใส่หน้ากากด้วยผมไม่มีมีด
เอ้ยใครเอารถเก็บวะ
ปล้นเหรอ
ปล้นพร้อมกันนะถ้ากดปล้นกดพร้อมกัน
พี่ไม่มีนะไม่มีนะใครมีปล้นเลย
ไม่มีของปล้น
ใครมีปากถือศพไว้เขาซ่อมรถเขาซ่อมรถ
ใครมีปากถือศพไว้ใครมีปากถือศพไว้
ใครมีปากอีกใครมีปากอีกให้ศพเนี่ย
ใครที่ปล้นใส่หน้ากากด้วยนะอย่าลืม
มีตอนนี้ไม่ต้องใส่
ใส่ไปเลย
ใส่ไปใส่
ใส่ให้หมดเลยใส่
ไป
ใส่ให้หมดเลย
ใส่หน้ากากให้หมด
พี่เตอร์ใส่หน้ากากดีหน่อยพี่ปีเตอร์
ครบยังคนครบยัง
กดตัวอะไรปล้นนะกดเคป่ะ
ใส่หน้ากาก
เคทำมือเป็นรูปตัวเค
ครบแล้วใช่ไหมทุกคนฟัง ไปศพ
กดผิดกดเชี่ยกด
ไปศพแล้วก็ปล้นนะปล้นนะเอาโทรศัพท์มาให้หมด
นับนะนับไปมองนับ
เธอขึ้นรถมาเธอขึ้นรถมาเธอขึ้นรถมา
ห้ามปล้นในแลนด์
ห้ามปล้นห้ามปล้น
ไม่ขึ้นบนเขาดีกว่าขึ้นบนเขา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ริมเลริมเลริมเล
เลริมเล
แบกมาแบกมาแบกมาหลามแบกมาก่อน แบกศพมาก่อนแบกศพมาก่อน
เอ้ยศพคนนี้เหลือวะ
ถ้าตกทะเลนะพี่หนน
เหนือเหนือ เหนือเรื่องหัวม่วงได้ไงเหนือ
กลัวไปให้แล้วกลัวเอาไปให้แล้วไม่ต้องห่วง
พี่อะไรอ่ะ
ไปให้เพื่อน อุ้มไปให้เพื่อนก่อน ถ้าเราปล้นไม่ได้มันไม่มี
โอ้
เฮ้ยตรงนี้เหลือ
เหนือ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 
ฟังก่อนอย่าเพิ่งบัฟดิอย่าเพิ่งบัฟ อย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟไอ้เหี้ยฟังก่อน
ครบยังครบยัง
บางศพบางศพนับไอ้หมองนับ
ครบยัง
อะไรกดอะไรอ่ะ
ครบ
เคกดเค
ปนเลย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 
หนึ่งสองสามปล้นเลยปล้นเลย
ปนเลย
ปล้น
เอาโทรศัพท์มาให้หมดนะ
ปนไม่ได้
ไม่เห็นได้เลย
หน่วงว่ะไอ้เหี้ย
มันต้องปากฉลามไม่ก็มีดอ่ะเข้าใจปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ไอ้เหี้ยส้มตำ9 จานไอ้สัตว์รวย
เอาไว้หมดไอ้เหี้ยเอาไว้หมด
เอามาให้หมด
ไม่ได้
ต้นตัวอะไรวะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องปล้นแล้วไม่ต้องปล้นแล้วคนอื่นไม่ต้องปล้นแล้วไม่ทันแล้ว
ไปปล่อยขึ้นรถกลับ
ขึ้นรถให้หมดเลย
เฮ้ยบัตรฟ้าปล้นได้ปะเพื่อน
ไม่ได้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 
อย่า
ไอเนี่ยอย่าโลภไอสัตว์เร็วไอ้90พร้อมยัง
พี่มันขาแข็ง
พอเดี๋ยวตำรวจมาพอ
ไป
9 จานอิ่มๆไป
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากกูมาถอดหน้ากากเลย
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
โอ้ยผมปล้นไม่ได้
ไม่ใครจะเอาข้าวมาไอ้สัตว์
เฮ้ยช่างมันก่อนช่างมันก่อนช่างมันก่อนไป
ข้าวได้ข้าว9 จานฟรีอิ่มแปนปีหน้าไอ้สัตว์
ดูรักแชทออกก่อนเขาดูรักแชท
เอาออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยดูรัก
ออกไปก่อนออกไปก่อน